อัยการรับสำนวนคดีแตงโม อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว 6 ผู้ต้องหา นัดฟังคำสั่งคดี 27 พฤษภาคมนี้ วันที่ 26 เมษายน 2565 นายธีรนนท์ ไหวดี อธิบดีอัยการภาค 1 นายอิทธิพร แก้วทิพย์ อธิบดีอัยการ สำนักงานคดีอาญา ในฐานะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด นายประยุทธ เพชรคุณ รองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษ ในฐานะรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด และนางสาวสุภาพร นิปวณิช อัยการจังหวัดนนทบุรี ได้ร่วมกันแถลงข่าว กรณีสำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี รับสำนวนการสอบสวน คดีการเสียชีวิตของนางสาวนิดา พัชรวีรพงษ์หรือแตงโม จากพลตำรวจโทจิรพัฒน์ ภูมิจิตร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 พลตำรวจตรีไพศาล วงศ์วัชรมงคล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี พร้อมทีมสอบสวน โดยคดีนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมด 6 คน ประกอบด้วย นายตนุพัฒน์ เลิศทวีวิทย์หรือปอ นายไพบูลย์ ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ต นายวิสาพัฒน์ มโนมัยรัตน์หรือแซน นายนิทัศน์ กีรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบ นางสาวอิสริน จุฑาสุขสวัสดิ์หรือกติก และนายภีม ธรรมธีรศรีหรือเอ็ม ซึ่งผู้ต้องหาทั้ง 6 คนไม่ได้ถูกควบคุมตัวในชั้นสอบสวน เนื่องจากได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ซึ่งพนักงานสอบสวนได้นำตัวผู้ต้องหาทั้ง 6 คน ส่งให้กับพนักงานอัยการพร้อมสำนวนแล้ว และในชั้นพนักงานอัยการได้อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้ง 6 คน และนัดมาฟังคำสั่งของพนักงานอัยการในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ โดยผลคืบหน้าการดำเนินคดีนี้ ทางสำนักงานอัยการสูงสุดจะแถลงให้ทราบต่อไป